หลงรักพระอภัยมณี ชีวิตของนางเป็นอมตะบ่มีไผสามารถสิทำลายได้
เสด็จแม่พะยะค่ะ
แต่ในครั้งนี้ นางสิรอดหรือบ่
เสด็จพ่อซอยเสด็จแม่แล้ว เสด็จพ่ออย่าทำลายเสด็จแม่เลยพะยะค่ะ
พอแล้ว เสียงปีทรมานเหลือเกิน โอ้ย พอแล้วเสด็จพี่ ตอนนี้นั่งยักไข่บังเกิดโมโห ปาที่โทมาสมอักที่สั่งทำลองดัง ทั้งเจ็บใจทั้งแขนเป็นแผนการลูกนา สัญญากันบอดเอาเอือต้องตายแต่ถ้าเบิ่งเอา
สายตาแนม
สายตาเนี่ยเมืองเจ้า นางเป่าปี สะเทือนใจ
เสด็จแม่กลับไปต่อพะยะค่ะ
ควรคิดไปเข้าหลัง อดีตการที่เคย สู ได้แต่ปาดตุลังโอ จนลงคน มนเสียงปี โอ้ย
เสด็จแม่
ฟังเอาหูดังดีบี ในนาทีแม่น้ำดัง สถานไปทั่วเดน แน่นหัวใจจอกอบโอ้ ผ่านว่าลูกสอนตั้ง กำเอียงเอาน้อง อ่อนกุลาภาวะเต็น เอียนตาเย็นไปตั้งลาง ยืนมาทนยังบ่อยู่ เสียงปีดังเอาหู สะเทือนใจไปทั่วลา ก็เลยมอย ละแมงร้องเอือ อีน้องเอ๋ย
โอ้อนาถวาสนาชะตายับ
เย
เสียแรงรักพระอภัยมณีไม่สงสาร
เสด็จแม่พะยะค่ะ
ลืมสัจจะ วาจาที่สาบาน พากุมารสินสมุทรหนีเมียมา พี่น้องเอ๋ยนางตาไหลห้ำแก้มแนมดูผัวกับลูกอ่อน เสียงปีดังสะท้อนสะเทือนเข่ากล้องใส่หู นางผีเสื้อสมุทรก็เลยตอมใจตายอยู่ริมทะเลกวางสันแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เสด็จแม่ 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 ฉันจะหมดขอโทษพระยาค่ะเสด็จแม่ ฉันจะหมดขอให้เสด็จแม่ไปดีถึงสุขนะพระยาค่ะ
สินสมุทร ทำใจลูก นางผีเสื้อสมุทรแม่ของเจ้า หมดกรรมหมดเวรแล้ว มาแม่ มาเมียนศพยักษ์แม่ นางเอกตอนจบ
เอ้ยตายอีหลี โอ้ยมันก็จะรีสวนมึงแท้ เป็นผู้มีความรักเป็นอมตะเอ้ย ว่าตายก็ตายเพราะไรมึงเป็นอมตะบาดนี้มึงตายอมตะเพราะบาดเนี่ย โอ้ย ชีวิตของมึงก็จะมาคือกูแท้ กูนี่นะหาเขามึงก็หาเขาคือกันกับกู กูมักเด็กน้อย เขาบ่อยากได้หยังก็ซื้อให้เขา เขาบ่อยากได้โทรศัพท์ก็ซื้อให้เขา ใส่ซิมให้เขาพร้อม ซื้อให้เขาแล้วเขาปัดเปลี่ยนซิม ติดต่อเขากับบ่ได้ เขาบ่อยากได้มอเตอร์ไซค์ก็ซื้อให้เขา ครับบ่เป็นเมื่อครับ
เจ้าว่าผู้ใดใหญ่
กลัวให้ยัก
ที่เขาว่าที่มันว่าให้เจ้าของ
เครื่องนึง กูกับเครื่องนึงยักกับเครื่องนึง
อืมมึงจำไว้ได้ยากเอ้ยออกงานปีนี้มึงกลางเต็นแล้วมึงก็อย่าเต็นน้อยไปทับเต็นใหญ่อีกเด้อ แต่มึงนั่งเต็นเดียวเด้อยาก
อุ้ย
โธ่เอ๋ยชีวิต ความรักของอาลักแต ถึงจะรักรักเธอเสมอจิต แต่ไร้สิทธิอิสระที่จะหวง แม้จะพูดเพื่อพร่ำเป็นคำลวง และจะหน่วงเหนียวไว้ทำไมกัน ตอบสักคำที่ว่าขณะนี้ใจเธอมีฉันอยู่เป็นคู่ฝัน ถึงจะรักแค่ไหนไม่สำคัญ จะปลอบขวัญตัวเองด้วยเพลงคอย <laughs> ตรง
อืม
ไงป่านนี้มึงสิเฮ็ดจังไดสิเมียนเลยไปเผาใส่ยังสิใหม่น่ะเฮ็ดจังไดหามขืน
ก็คือยากหมองเดียวนี่แหละคือยากสิเมียนยากนี่แหละเดี๋ยวนี้
โอ๊ย
คันคนก็ยังว่าหามไปได้ได้ยากเสียบ่ได้เอารถเข็นพอดีมายกขึ้น
กูมีวีซ่าอยู่
จังได
ตั๋วคน
เอา
นาง ไอ้นางมึงนอนเก่งงูได้นั่นแหม มึงนอนเก่งงูเห่านั่น งานสำเร็จเพราะกู